มาแล้ว รอบดึกนะครับตัวที่สองแล้ว น่าจะเป็นหุยปลานิลใหญ่ครับนะ หูยเหี้ย ดู
เป็นไงล่ะครับ
หูย ไม่โคตรใหญ่
ดูดิจะมาไหม ดูว่าเป็นปลาอะไร ลอกคันพุ่งอย่างนี้
จะปลามันเป็นตะกั่วเจ้ามันวิ่งขึ้น
ศูนย์จุดห้าอีกแล้วครับนะ ไปไหนไม่รอดอยู่แล้วครับสำหรับทริปนี้เราก็อยู่กันที่อ่างเก็บน้ำคลองกระแสหมายไต่ยักษ์นะครับ เป็นหมายหนึ่งของ ไต่ยักษ์คลองกระแส นะครับวันนี้เป็นทริปส่งท้ายปีนะครับถือว่าเป็นส่งท้ายปีหกแปดนะ เราช่วงนี้เราก็อยู่กันที่อ่างคลองกระแสกันหลายคลิปแล้วนะครับเพราะว่าเราติดใจกับบรรยากาศแล้วก็ปลาที่มันค่อนข้างที่จะไซส์ใหญ่นะแต่วันนี้บอกได้เลยว่า จัดเต็มนะครับไม่ว่าจะปลาใหญ่หรือสายหวานนะครับวันนี้เราเตรียมสายหวานมาเล่นปลานิลด้วยนะครับทริปส่งท้ายแล้วนะจัดให้เต็มที่เต็มระบบครบจบในทริปนี้แน่นอนนะเดี๋ยวไปรอติดตามชมกันดู นะว่าจะเป็นยังไงกับการมา ล่าปลานิลนะทริปส่งท้ายปีหกแปดที่อ่างเก็บน้ำคลองกระแสไปเดี๋ยวไปลุย
มาแล้วครับ ดูดิจะมาไหม
มา
ดูว่าเป็นปลาอะไร
น่าจะออกน้ำเนี่ย
ลอกคันพุ่งอย่างนี้
มันจะปลานี่มันเป็นตะกั่วเจ้ามันวิ่งขึ้นไป
ศูนย์จุดห้าอีกแล้วครับนะ หมายหนึ่ง ชิวๆ ตะกั่วแน่เลยใช่ไหม
ตะกั่วตะกั่วมันขึ้น
มันยังออกอยู่เหรอน่ะ
ไม่ออก
ยังวิ่งแป๊ดอยู่เลย
กันต้องมาทางนี้นะ
กัดกัดต้องเดินมาฝั่งนี้นะ
มาทางนี้นะ
กัดต้องมาฝั่งนี้
ขึ้นมา มันจะไปนั่นน่ะ
ใช่มันจะเข้านู่นนะกัด กัดต้องมาต้องถอยมาฝั่งนี้
เล่นข้างบนเลยเล่นเล่นข้างบนเลย คุมมันนิดนึง
ตะเพียนหน่อยนะ ไม่อยากได้ยี่สกอ่ะ
โอ้โหยังออกอยู่เลยอ่ะ ยังวิ่งกัดกัดกัดขึ้นมานี่ขึ้นมาบังคับให้มันออกมาให้มันออกมาทางนี้
มันไปแล้ว
โอ้ยมดก็กัด
ถ้าอย่างนั้นก็เดินลงไปเนี่ยเดินลงไปนี่เลยลอดเข้าไปใต้นี้เลยเนี่ย
มันมาฝั่งนี้แล้วนะพี่
เดี๋ยวมันจะเข้ามันจะเข้าไอ้นี่
เราต้องหันมามามาเลย
อ้าวนี่นี่นี่คนเยอะอยู่นี่
โอ้โหอย่าบอกนะ นึกว่าหลุด
ชนมันชนอันนี้ชนเนิน
ดูดิเป็น
สายหวานอีกแล้วครับ
ดูดิสายหวานรอบนี้เจออะไรอีกแล้ว
ปลานิลหรือเปล่า ไม่โขก
รอบนี้เจออะไรอีกแล้วครับ
อะไรวะ
ผมว่ายี่สกแน่ๆถ้าแบบเนี้ย
เบรกออกปีดอยู่ยินเสียงเบรกจริงๆ
ดูดิจะเป็นปลาอะไรดูดิยังออกยังแปดขนาดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวส่องไฟลัดทินทินส่องไฟลัดฝั่งนี้คือให้มันวิ่งให้มันวิ่งไปนู่น
แล้วก็
กัดอยู่นู่นเลย
ไล่ลงไปตักได้นะ
ทินทินเดินลงไปเลยเดินลงไปนู่นนะ
มดก็พอมด
เดินลงไปนู่นมันจะเข้าดงสาลาย มันต้องส่องนู่นนู่นนู่นปลาอยู่นู่น นู่นอยู่สาลายนู่น
เห็นตัวอยู่นะเดินไปตักได้ไหม
นะทินเดินไปตักเลย
ตักไม่ได้ ฟานจะตายแล้วตุ่ม
ตักได้ไหม
ยังยังยัง ใหญ่เชียวด้วยวะ
อย่าอย่าส่องไฟจี้ใส่มันถ้าจะตักอ่ะอย่าส่องไฟจี้ใส่มัน
ได้ไหม
เรียบร้อยแล้วครับ ศูนย์จุดห้า มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วศูนย์จุดห้านะกินหัวค่ำเลย
เอ้าใครโทรมาวะเนี่ย เมีย
อยากแล้วค่อย
มาแล้ว รอบดึกนะครับตัวที่สองแล้ว น่าจะเป็นหุยปลานิลใหญ่ครับนะ หูยเหี้ย ดู
เป็นไงนะครับ
หูย ไม่โคตรใหญ่ เหี้ย
กินสายหย่อนหย่อนห้ามันนี่
โอ้โหนี่ฮะคนเยอะมา ตัวแรกนะครับของหมาย
นี่จะขยับคันนั้น ขยับตาม
โอ้ย
โอ้โหตูพอดี
ตัวโคตรใหญ่
เพราะว่าอยู่อะโกกโปกโปกมาแล้วอยู่อะ
ดูฮะ
โอ้ สามโล
นะ รอบนี้เราก็หวังมาเอาปลานิลด้วยนะครับ แล้วก็ยี่สกด้วยรอบกลางคืน ได้ไปแล้วนะ ดูหูยตัวนี้ไม่น่าจะต่ำกว่าสามโลนะน่าจะสี่โลได้เลย หุยเหี้ย มันโคตรใหญ่ ใหญ่จริงทุกคน นะ ก็เป็นถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วนะครับของเราที่ เราตั้งใจมา เล่นปลานิลด้วยนะ เพราะว่าเห็นว่าปลานิลมัน ไซส์ค่อนข้างที่จะใหญ่ นะ นี่ เดี๋ยวให้นาทินฉายให้ดู ดูฮะดูดูตัวปลานิลกับนาทินนะครับ ตัวนี้ไม่น่าจะต่ำกว่า
สองโล
เอายืดออกมาหน่อย
สองโลกว่า
ไม่อยู่หรอกสองโลไม่อยู่ฮะอันนี้เล่นได้เลยนะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
อยู่บ่ออก ไม่โกงเหรอ เงินบอกหกวะ ไม่แผลทั้งขังนั่น เฮ้ย
โขกว่ะ
มันเล็กเลย วิ่งก็วิ่งนี่ ปลิน ปลินเนี่ยมันกิน ใช่ไหม ปลินเนี่ยมันกิน
ไม่รู้เหมือนกัน
ปลินแต่ตัวไม่ใหญ่
ไม่น่าเลยก็มันเกี่ยวกิ่งไม้
ก็ลงไปเคลียร์ดิ
ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงมุมมือใหม่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมา แนะนำนะสำหรับน้ามือใหม่ที่เพิ่งหัด หัดตกนะครับกำลังเพิ่งเริ่มเป็นช่วงเริ่มตกปลานะครับ สิ่งสำคัญของน้ามือใหม่ก็คือ อยากจะรู้ว่า น้าๆเขาตกกันแบบไหนนะทั้ง วิธีการตกปลานิลนะหรือว่าจะเป็น ปลายี่สกนะหรือปลาอื่นๆนะครับ ก็ จะบอกแบบนี้สำหรับน้ามือใหม่นะครับ สิ่งสำคัญของการตกปลานะก็คือ ชุดอุปกรณ์ สายหน้านะชุดอุปกรณ์สายหน้านะครับ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับน้ามือใหม่ที่ควรจะต้องไปศึกษานะครับ วันนี้มุมมือใหม่นะนากัสก็จะมาแนะนำนะ คร่าวๆแล้วกันนะคร่าวๆแล้วกัน ว่า เราต้องใช้ยังไงนะตามสถานการณ์ต่างๆนะวันนี้เราก็อยู่กันที่อ่างคลองกระแสเหมือนเดิม ก็ สำหรับน้าๆที่ต้องการตกปลานิลนะครับ ตัวเบ็ด ที่น้าๆหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะมือ เก่ามือใหม่มือโปรหรือพอตกได้ตกเป็นนะครับก็จะ เราจะใช้กันอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า นะครับตัวเบ็ดนะจีนุนะครับลองไปหาดูนะว่ามันจะอยู่ไซส์ประมาณขนาดไหน ทำไมเราถึงใช้ ตัวเบ็ดเล็ก ขนาดนี้นะเพราะว่าปลานิลเป็นปลาที่กินค่อนข้างละเอียดนะ กินค่อนข้างละเอียด ถ้าอะไรที่มันใหญ่เกินไป นะมันจะทำให้ ไซส์ใหญ่ๆอ่ะ พวกเขาเรียกว่าปลานิลโบนะมันจะไม่ค่อยเข้ามาใน บริเวณเหยื่อของเรานะเพราะมันระแวงค่อนข้างระแวงประสบการณ์มันค่อนข้างสูงนะ แต่ถ้าเป็นปลานิลไซส์ฝ่ามือไซส์ตัวเล็กอะไรพวกเนี้ยมันไม่คิดหรอกมันเห็นอะไรที่มันกินได้มันก็ใส่ใส่ใส่อย่างเดียวแต่ถ้าน้าอยากได้ปลานิลใหญ่นะโหลดทุกอย่างให้มันเล็กที่สุดนะ ที่ อ่าเท่าที่จะ หาได้แล้วกันโหลดให้มันเล็กที่สุดแล้วเราค่อยๆไล่ไปถ้าชุดนี้เล็กเกินไปแล้ว มันกินแล้วมันเอาไม่อยู่ เราก็ค่อยๆขยับขึ้นมาอีกทีนึงแต่หลักๆแล้วนะกัสจะใช้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดแปด นะเต็มที่เบอร์หนึ่ง นะตัวเบ็ดแล้วก็ชิ่งหน้าเนี่ยจะยาวอยู่สักประมาณ อ่า
ไม่เกินห้าครับ
ประมาณ
น่าไม่เกินห้าเซน
อืมประมาณสักกี่มิลถ้าถ้าตีเป็นมิลก็น่าจะสักประมาณสักยี่สิบ
ห้าเซน
ยี่สิบห้าหรอ
ประมาณสามสิบสามเซน
อืมประมาณสักสามเซนไม่ไม่ใหญ่นะประมาณเนี่ยนิ้วชี้เราเนี่ยความยาวของชิ่งนะคู่กันผูกเบ็ดคู่กัน แล้วก็ตะกร้อจะใช้อยู่ที่ สองจุดห้า นะ สองจุดห้า ตะกร้อวิ่งนะต้องเป็นตะกร้อวิ่งเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่แต่ตะกร้อตายก็ตกได้ไหมตกได้เหมือนกันนะแต่หลักๆแล้วที่เขาใช้กันตกปลานิลก็จะเป็นตะกร้อวิ่งนะหาตะกร้อวิ่งมา ลูกเล็กๆสัก สองจุดห้า นะครับสาย เอ็น สายเมนหลักเราก็ใช้อยู่ที่ประมาณสักแปดปอนด์ถึงสิบสองปอนด์เต็มที่อย่าให้เกินสิบห้าปอนด์นะตกปลานิลนะครับ
สบายสบายไซโลน
อืม
แปดปอนด์
นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับตกสายปลานิล นะเอาไปลองปรับใช้กับ วิธีของนานะดูนะ
เน้นเม็ดโฟม
ใช่เม็ดโฟมด้วยอ่าลืมเม็ดโฟมนะเม็ดโฟมใช้เม็ดที่มันเล็กๆนะครับที่ไม่ให้มันลอย
ปลานิล อย่าให้ตัวเบ็ดมันลอยนะ
อืม ใช้ใช้เม็ดโฟมเบอร์เล็กที่สุดนะ ตกปลานิลนะครับใช้เม็ดเม็ดโฟมเล็กๆหน่อย ของเราก็ได้มาแล้วนะ ก็ ดูในคลิปเอาแล้วกันนะของเราได้มาก็ประมาณสักสามโลสี่โลได้แต่นี่กินเบ็ดเบอร์ใหญ่นะตัวใหญ่ เพราะว่า บางที่มันก็กินไม่เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่แล้วหลักๆแล้วปลานิลจะกินลูกตะกอนที่มันเล็กนะโหลดเล่นจากเล็กที่สุดไปก่อนนะแล้วค่อยขยับขึ้นไปถ้ามันเอาไม่อยู่ก็ค่อยขยับขึ้นไปอีกนิดนึงขยับขึ้นไปอีกทีละนิดทีละนิด จนเจอจุดที่ปลามัน มันกินแล้วเราได้ตัวแล้วมันไม่ระแวง ก็จะประมาณนี้นะสำหรับช่วงมุมมือใหม่ของเราวันนี้นะที่จะเอามาแนะนำกับนานามือใหม่เอาไปลองปรับใช้กับวิธีของนานาดูนะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวไปรอลุ้นกันต่อนะวันนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งวันกับอ่างคลองกระแสนะหมายไต่ยักษ์วันนี้
กับข้าวกับอะไร หอมปลาไหล
ผัดเผ็ดปลาไหลเหมือนเดิมกับเอ่อหมอนประกับดูเนี่ย ใส่สวยเลยมันเยอะๆ ไปครับเดี๋ยวไปรอลุ้นกันต่อ ฝั่งนู้นไต่ก็เอาแล้วครับ ลูกค้าไม่เข้านะครับ ไกลหน่อยภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
จัดการเองเลย
ไต่จัดการเองนะครับมาแล้วบ่ายโมงกดเลยนะเพิ่งเปลี่ยนเหยื่อไปแป๊บเดียวเอง ของเราฝั่งนี้เราก็เพิ่งเปลี่ยนรอบบ่ายไปเมื่อกี้นี้เพิ่งเสร็จนะ อยู่คนเดียวก็จะงุนง่านหน่อยนะครับ นู่นนะเจ้าของหมายนะครับไต่ยักษ์นะครับกำลังเย่อปลาอยู่ตอนนี้ เรือออกมากลางแล้ว ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะอยู่คนเดียวด้วย ประมาณนี้นะครับสำหรับทริปเราวันนี้นะครับส่งท้ายปีนะ ก็ เต็มระบบนะครับ ระบบดีตอนกลางคืนนะครับแต่กลางวันวันนี้เราเอ่อระบบล่ม <laughs> นะไม่มีช็อตนะจับช็อตสวยๆตอนปลากินให้นานะดูไม่ทันนะ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานนะก็จะประมาณนี้นะครับผลงานของเราในหนึ่งวันนะครับกับ หมายเกาะของไต่ยักษ์นะครับนี่ สองตัวนะครับแล้วก็ปลานิลตัวนี้ก็น่าจะประมาณสักสามสี่โลได้นะ ใครอยากเล่นปลานิลก็เตรียมอุปกรณ์มานะหมายเกาะหมายหนึ่งของไต่ยักษ์ วันนี้ก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เอ่อ เดือนหน้าเลยนะครับทริปแรกเดี๋ยวเราจะไปเขื่อนเขาแหลมกันนะเดี๋ยวจะพาไปที่เขื่อนเขาแหลมสำหรับทริปนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า ทินหันมายิ้มหน่อย เออยิ้มหน่อย